พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
หมอโบครับ หมอโบหยุดก่อนครับเรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
แต่โบไม่มีอะไรจะคุยกับหมอคิมแล้วค่ะพูดไปหมอคิมก็ไม่เชื่อ
แค่คำพูด มันไม่สามารถทำให้เชื่อได้ทุกอย่างนะครับ
เราจะให้โบทำไงล่ะคะ ให้โบเลิกคบกับปืนเหรอคะโบทำไม่ได้หรอกนะคะ
นี่หมอโบยอมรับแล้วใช่ไหมครับ ว่าเลิกกับหมวดปืนไม่ได้
โบหมายถึงว่าเลิกคบเป็นเพื่อนนะคะ ทำไมหมอคิมเข้าใจอะไรยากจังคะเนี่ย
หมอโบรู้ไหมครับ สิ่งสำคัญที่สุดของความรักคืออะไร
อะไรคะ
ความซื่อสัตย์ ถ้าผมกับหมอโบขาดข้อนี้ ความรักของพวกเราก็ไม่มีความหมายอะไรเลยครับ
โบรู้ค่ะ แล้วหมอคิมรู้ไหมคะ ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดความรักอีกอย่างคืออะไร
คืออะไรครับ
ความเข้าใจค่ะ ซึ่งโบคิดว่าตอนนี้หมอคิมไม่มีให้โบเลย
ผมรักหมอโบนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำไปผมทำไปเพราะว่าผมรักหมอโบ
แต่โบเหนื่อยค่ะ โบอยากจะพัก โบคิดว่าเราสองคนน่ะกลับไปคิดทบทวนดีกว่าไหมคะว่าความรู้สึกของเรามันยังไงกันแน่
ทำไมครับ
เพราะว่าตอนนี้ โบเริ่มไม่มั่นใจแล้วค่ะ ว่าเราสองคนยังรักกันอยู่หรือเปล่า โบว่าเราถอยคนละก้าวเลยค่ะ
งานเข้าแล้วสิครับหมอคิมเซาซีหมอโบบ่อยๆแบบนี้เลยเจอดีขอเว้นระยะห่างเข้าให้ส่วนด้านผบก็เกือบแย่เมื่อภรรยาบุกมาถึงค่ายแต่ที่ไหนได้แค่ถูกจับได้เรื่องพระเครื่องจะเป็นยังไงต่อไปต้องติดตามชมกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
รายการระเบิดเที่ยงแถวตรง และช่วงนี้นะคะก็ค
คือช่วงลุ้นระเบิดค่ะ
มีสิ่งดีๆมาฝากไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
เรื่องเงินเงินทองทองใครว่าเป็นเรื่องที่น่าปวดหัว ธนาคารกสิกรไทยนะคะนำเสนอซิทคอมทางการเงิน on stage ครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ Meet the Expert นะคะ อยากรวยเรียกพี่ เรามาสนุกกับประสบการณ์เรื่องเงินเงินทองทองของ สี่ คนดังค่ะ มีใครบ้างคะพี่นง
นี่ตุ๊กตี้ชิงร้อยครับนี่แล้วก็คุณโกติอารามบอยคุณพิมพิมาดา
ครับ
แล้วก็คุณบอยพิษณุครับผม
เย้โดยจะมี The Expert ทางด้านวางแผนทางการเงินนะคะ มาช่วยแก้ปัญหาให้คำแนะนำและเผยคาถาชีวิตพิชิตความรวย
ครับ
รับรองค่ะว่าสนุกฮาพารวยทุกภาคค่ะ วันที่ หก กันยายนนี้นะคะ พบกันที่กรุงเทพค่ะ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า สยามพารากอนนะคะ สนใจรายละเอียดนะคะ รับบัตรเข้าชมฟรีได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาค่ะ
ครับผมต้องไป เกี่ยวกับเงินเงินทองทองวันนี้ไปดูกันไปดูกัน
ต้องไปดู
ต้องไปดูให้ได้
ถูกต้องครับ
นะคะส่วนใครจะโดนระเบิดต้องดูให้ได้ที่ แปดแผ่นป้ายค่ะ
ขิงผงสำเร็จรูปจินเจน ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง สิงห์คอร์ปอเรชั่น เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก ครีมลองกาหน่อย ถั่วลิสงอบกรอบตราโกแก่ แชมพูสุนัขเชนกาด รองเท้ากีโต้ กติกาเกมลุ้นระเบิดในวันนี้เรามีแผ่นป้ายอยู่ทั้งหมด แปด แผ่นป้าย ผู้เข้าร่วมแข่งขันเกมจะต้องเปิดแผ่นป้ายคนละหนึ่งแผ่นป้าย เพื่อดูว่าในแต่ละแผ่นป้ายมีจำนวนลูกระเบิดทั้งหมดกี่ลูก และนำจำนวนลูกระเบิดทั้งหมดไปลุ้นกันต่อในช่วงโดมระเบิดครับ
วันนี้เราจะเริ่มจากพี่ตั๊ก
ไม่ใช่ปัญหาครับผม
เชิญเลือกเลยค่ะแผ่นป้ายไหนดีคะ
ลองกันหน่อยครับ
ลองกันหน่อยค่ะ
อ้าวลองกันหน่อยของน้องตั๊กกี่ลูก
ต่อมาค่ะพี่เจี๊ยบค่ะป้ายไหนดีคะ
ดื่มน้ำขิง ดื่มจินเจน
ดื่มน้ำขิงดื่มจินเจนค่ะ
ดื่มกับจ๊ะจ๋าแล้วก็เจี๊ยบเอากี่ลูก
เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกครับ
เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก
นะครับอ่าของคุณเท่งคุณเท่งกี่ลูก
โกกีโต้กีโต้ แอล อี ดี ค่ะกีโต้ไฟแรง
เออกีโต ของโฟกิโล เอ้ยมาสองเอ้ย เอ้ย
โกแก่
โกแก่
โอแก่
เลือกโกแก่แต่คนเลือกยังไม่แก่อ้าวกี่ลูกเอ้ยมาหนึ่งเอ้ยมาสอง
ชมใหม่ สองลูกเยอะจังเลยนะพี่บีมคะ
เยอะ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับผมของน้องบีม กิโล เอ้ยมาหนึ่งเอ้ยมา
โอ้โห อยากจะบอกว่าเหลือห้าลูก
ใช่
เอายาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองค่ะพี่โหน่งคะ
เอาของซีน่ะหนักๆเอาเอ้ยมาเอ้ย ลูก เอ้ย แชมพูสุนัขเชนกาดผมเองครับผม ผมอยากผมอยากได้เยอะ
ไงมันก็ต้องสี่แล้วล่ะ
ๆบ้า
โอ้โห สี่ลูกค่ะเรามาสรุปลูกระเบิดกันนะคะวันนี้พี่โหน่งรับไปเต็มๆสี่ลูกพี่ตั๊กรับไปสามลูกค่ะ พี่เท่งกอล์ฟน้องโฟพี่เจี๊ยบรับไปคนละสองลูกค่ะ ส่วนพี่บีมน้องซีนแล้วก็จ้าจ๋านะคะรับไปคนละหนึ่งลูก ส่วนใครจะเข้าโดมระเบิดคนแรกมาลุ้นกันในช่วงหน้าค่ะ
หนึ่ง สองสาม
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ขิงผงสำเร็จรูปตาจินเจน ยาหม่องตราถ้วยทอง เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิก ถั่วลิสงซองตั้งซิปตราโกแก่ แชมพูสุนัขเชนกาด ครีมลองกาหน่อย รองเท้ากีโต้ ไวไวรสหมูสับ สนับสนุนโดยรถยนต์เชฟโรเลต เย็นเย็นน้ำจับเลี้ยง
พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง